สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาขูดหวยอเมริกานะคะลอตเตอรี่อเมริกานะคะทุกคน อันนี้เราก็หาซื้อตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะ ก็คือมีขายทุกวันนะนะคะทุกคน อันนี้เราอยากเสี่ยงโชคเราก็ไปหาซื้อได้นะคะ สนุกสนุก วันนี้ก็ได้ซื้อมาหนึ่งใบนะคะทุกคน ใบละยี่สิบเหรียญนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีหลายรูปแบบหลายราคานะคะ เราก็ เอ่ออันนี้ก็สามารถถูกถึง ห้าล้านบาทนะคะห้าล้าน เหรียญนะคะทุกคนเป็นเงินของที่นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะมาขูดนะคะว่าขูดง่ายๆค่ะ อันนี้เขาก็จะให้ขูดตัวรางวัลอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือเราก็จะขูดว่าของเราเนี่ยเป็นแถวๆเนี่ยเป็นตัวเงินเนี่ยค่ะ คือว่าถ้าเลขของเราเหมือนกับอยู่ตรงนี้ที่เราขูดออกเราก็ถูกนะคะ อันนี้ก็เขาก็มีรางวัล ห้าล้านบาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็บางครั้งเราก็จะ เขาก็จะมีบาร์โค้ดอยู่ตรงนี้นะทุกคน เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเราจะถูกหรือไม่ถูกเราดูไม่เป็นนะคะ แล้วก็ บาร์โค้ดอยู่ตรงนี้เราก็ขูดออกแล้วเราก็ไปตรวจอยู่ในแอปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะจะถูกไหม อันนี้ใบละยี่สิบเหรียญนะคะ นี่ค่ะ แต่ ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะทุกคน ถ้าใบละเหรียญสองเหรียญนี่โอกาสถูกรางวัลจะน้อยนะคะ แล้วก็ราคาถูกห้าเหรียญสิบเหรียญนี่เยลิซ่าก็ไม่ไม่ค่อยจะซื้อนะคะ นานๆก็จะซื้อทีหนึ่งนะคะ ก็ซื้อยี่สิบเหรียญถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะคะ คิดว่าเออ ขูดเล่นๆสนุกสนุกเผื่อ ถูกนะคะทุกคนมาดูกันนะคะว่าจะถูกไหมมาลุ้นด้วยกันนะคะ มาขูดกันเลยนะคะ อันนี้เราก็จะขูดรางวัลก่อนนะคะ อันนี้ของเอ่อเป็นรางวัลนะคะ มาแล้วค่ะเลขเก้าค่ะ สี่สิบสองนะคะ ขูดอันนี้คือ คือตัวเลขตัวรางวัลนะคะ นี่ค่ะทุกคนตัวตัวรางวัลเขาก็จะมีเลขเก้าเลขยี่สิบสี่แล้วก็เลขสิบสองนะคะ หันหัวไปทางนี้ให้ทุกคนเห็นด้วยนะคะแล้วก็สิบเอ็ดแล้วก็สี่สิบแล้วก็สามแล้วก็สามสิบเก้า สามสิบสี่ สี่สิบหกแล้วก็แปด ถ้าเรามี เอ่ออยู่ในเนี้ยในในในข้างล่างนี้ที่เป็นรูปตัวเงินน่ะนะคะเราก็จะถูกรางวัลนะคะทุกคนอันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าเออเราจะถูกรางวัลหรือเปล่านะคะ ขูดแถวที่หนึ่งนะคะ แถวที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งแถวที่หนึ่งโอ้ สิบสี่ค่ะทุกคนสิบสี่เราไม่มีนะคะ สิบสี่เราไม่มีอันนี้ร้อยเหรียญนะคะทุกคน ร้อยเหรียญนะคะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปก็คือเลขหนึ่งเราไม่มีนะคะทุกคนนี่รางวัลสี่ร้อยเหรียญนะคะ สองผ่านไปยังไม่มีเลยนะคะทุกคนอ๋อ อันนี้คืออะไรอ่ะ ยี่สิบเก้าโอ้ยี่สิบเก้าไม่มีค่ะทุกคน ที่แรกตื่นเต้นคิดว่าเป็นยี่สิบสี่ ตื่นเต้น ยี่สิบเก้าไม่มีนะคะ ลุ้นต่อค่ะทุกคน หนึ่งแถวผ่านไปยัง อันนี้ก็สามสิบหกอันนี้สามสิบเก้าไม่มีค่ะ หนึ่งแถวผ่านไปไม่มีรางวัลนะคะทุกคนไม่ถูก สี่สิบห้า สี่สิบห้าเราก็ไม่มี ยี่สิบเหรียญเราอยู่ไหนเนี่ย สามสิบสี่ สามสิบสี่โอ้โห สามสิบสี่ถูกแล้วค่ะทุกคนสามสิบสี่อันนี้นะคะ สามสิบสี่ถูกแล้วค่ะ สามสิบสี่เนี่ยค่ะทุกคนมาแล้วมาแล้ว สามสิบสี่นะคะเราก็มีสามสิบสี่ตรงนี้นะคะตื่นเต้นค่ะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะคะดูก่อนนะคะอันนี้คือสามสิบสี่ของเรานะคะสามสิบสี่ แล้วเราก็มีสามสิบสี่ตรงนี้ค่ะทุกคนอันนี้ก็คือสามสิบเหรียญนะคะสามสิบเหรียญ สามสิบเหรียญแต่เราก็จะมีคูณอย่างนี้หรือเปล่านะคะเราก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวเราไปตรวจที่แอปกันนะคะแล้วแล้วทีนี้ก็ ปกติถ้าเราถูกรางวัลแล้วอันนี้ ตัวต่อไปก็ไม่น่าจะมีรางวัลนะคะเพราะว่ามีแค่รางวัลเดียวนะคะทุกคนแต่ไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวเรามาขูดต่อกันนะคะว่าเราจะถูกหรือเปล่านะคะ อันนี้สาม สามสิบเหรียญค่ะทุกคนทำไมไม่ได้ไม่ได้อันนี้ค่ะทุกคนเลขยี่สิบเก้า ตื่นเต้นตื่นเต้นสามสิบสี่ไม่ผิดพลาดนะคะสามสิบสี่สามสิบสี่ตรงนี้ทุกคนช่วยดูอันนี้สามสิบสี่ตรงนี้เผื่อเผื่อผิด ยี่สิบเหรียญได้สามสิบเหรียญได้กำไรสิบบาท <laughs> สิบเหรียญเหรอเนี่ย เดี๋ยวขูดต่ออันนี้ก็ไม่มีนะคะแต่แต่จริงๆแล้วถ้าถูกรางวัลหนึ่งแล้วก็จะไม่ไม่ถูกไม่มีรางวัลอีกนะคะทุกคนเดี๋ยวก็ก็ขูดเอ่อลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไง นี่รางวัลใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน ทำไมไม่ถูกเนี่ยรางวัลใหญ่ๆอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย รางวัลใหญ่ๆอยู่ตรงเนี้ย ยี่สิบห้าสามสิบห้าสิบห้าเนี่ย โอ้โอ้ ไหนไม่มี เนี่ยรางวัลนั้นใหญ่ๆอยู่ข้างล่างถูกรางวัลเล็กๆ ไม่มีค่ะทุกคนก็น่าจะถูกอันนี้แหละเพราะว่าปกติแล้วก็คือ คือถ้าเราถูกเอ่ออันเดียวแล้วก็คือจะไม่จะจะไม่มีถูกอีก อันนี้ก็สี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้สี่สิบสอง อันนี้ยี่สิบเออสี่สิบสองอันนี้ยี่สิบสี่ค่ะทุกคนห้าร้อยเหรียญเลยนะ ห้าร้อยเหรียญเลยอันนี้รางวัลใหญ่ ทุกคนรางวัลใหญ่ ได้อันนี้ก็น่าจะดี ขุดออกหมดนะคะให้ดู ดูชัดๆก่อน ว่าเป็นยังไง นี่ค่ะทุกคน รางวัลใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ค่ะ เราเนี่ย สามสิบสี่ สามสิบสี่นี่ค่ะสามสิบเหรียญตรงมือนี่นะคะแล้วก็ตรงกับตรงนี้สามสิบสี่ นะคะเดี๋ยว ขอเช็คตรงนี้นะคะ ถ้าเราเราไม่แน่ใจเราไม่รู้กติกาเราก็ต้องขูดตรงนี้นะคะทุกคนเพื่อความแน่ใจบางคนก็ไม่ไม่เลขไม่เหมือนก็ก็โยนทิ้งไปเลยนะคะแต่ขอให้ขูดตรงนี้นะคะ เราก็ไปเช็คในในแอปอของลอตเตอรี่นะคะเราก็จะรู้ว่าเออเราถูกเพิ่มอีกไหมหรือว่ายังไงนะคะทุกคนอันนี้คือต้องเพื่อความชัวร์นะคะเพราะว่ากติกาเขายังไงเราก็ รู้ดูไม่เป็นนะคะ อันนี้เยลิซ่าก็จะ ขูดตรงนี้เพื่อความแน่ใจเราก็ไปตรวจในแอปบางทีเรา เยลิซ่าเคยเคยตรวจนะคะก็คือไม่ไม่เหมือนในนี้แล้วก็เราไม่ต้องโยนทิ้งนะคะขูดตรงนี้แล้วก็ไปตรวจในแอปของลอตเตอรี่นะคะ นี่ค่ะทุกคน สามสิบสี่เดี๋ยวดูให้ชัดๆก่อนนะคะว่า มัวแต่ตื่นเต้นมีหรือเปล่าสามสิบสี่ใช่ค่ะดู ดูแล้วนะคะสามสิบสี่ตรงรางวัลตรงนี้แล้วเราก็ถูกสามสิบสี่ตรงนี้สามสิบเหรียญนะคะก็ได้ซื้อไปยี่สิบเหรียญก็ได้สิบบาทนะคะเดี๋ยวเรามาตรวจที่แอปตรงนี้เผื่อเราได้รางวัลเพิ่มนะคะทุกคน ถูกชัวร์ค่ะทุกคนสามสิบเหรียญซื้อไปยี่สิบได้กำไรสิบ ค่ะ